รู้หรือยังว่า Toyota Innova Zenix 2025 คันนี้มีอะไรใหม่บ้าง มาดูกัน อย่างแรกชุดแต่งใหม่รอบคัน อย่างต่อมาปลายท่อไอเสียสแตนเลสใหม่เบาะภายในเปลี่ยนเป็นสีดำเพิ่มความเท่ กล้องหน้ารถและกล้องหลังรถ DVR มีมาให้ Wireless Charger มีมาให้ซ่อนไว้ที่วางแขน สามารถยกได้ด้วยนะ เบาะแถว 2 และแถว 3 ยังสะดวกสบายเหมือนเดิม ฟังก์ชันการพับเบาะมีหลากหลายเหมือนเดิม ฟังก์ชันเพียบ โอ้โห แอร์เย็นสบายตลอดการเดินทางครับผม เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรไฮบริด 186 แรงม้า มีการปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานยูโร 6 และประหยัดน้ำมันถึง 20.8 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ยังมีให้เต็มเหมือนเดิม cruise control แบบ All Speed ก็ยังมีให้เหมือนเดิม อยากได้ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ มีเฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้นนะครับ กับราคา 1,489,000 บาท เพิ่มจากรุ่นก่อนหน้า 10,000 บาท เพื่อนๆว่า Toyota Innova Zenix 2025 คุ้มค่าหรือไม่กับเงินที่เพิ่ม 10,000 บาท